สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเรามีของมาจุ่มกันนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่พวกกล่องสุ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาจุ่มนี่เลยเป็นเครื่องประดับนะคะ ทุกคนตาดา เป็นโหลจุ่มเครื่องประดับนะคะ คือมันนะฮิตประมาณเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ คือมันฮิตมากจนแบบของขาดตลาดนะคะ ราคาอัพสูงแต่คือน้องฟิวอ่ะก็ไม่มีโอกาสได้มาจุ่มสักทีนะคะ คือแบบ ไม่อยากกดมาในตาม TikTok ตาม Shopee ก็โหลมันตรงมันแตกนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยน้องฟิวไปช่างช่วยมานะคะ แล้วก็ไปเจอนะคะทุกคน แล้วเขาเป็นโหลแบบเนี้ยเป็น feel แอปเปิลนะคะทุกคน แล้วคือน้องฟิวเห็นเป็นคิตตี้นะคะ ทุกคนก็เลย เอ๊เอามาเลยนะคะ ก็คือโหลนี้นะคะ 590 นี่ไม่จ้อจี้นะคะ คืออันเนี้ยไปซื้อมาที่ช่างช่วยนะคะ ทุกคนตอนไปเดินตลาดเปิดท้ายใช่ก็ถ้าใครอยากเห็นนะคะ ก็ไปดูได้คือมันมีหลายแบบมากนะคะ มีใส่แก้วก็มีแต่ว่าน้องฟิวเห็นโหลมันแบบมันน่ารักนะคะ แล้วก็สามารถเอามาใช้ต่อได้ก็เลยซื้อมานะคะ ทุกคน มาดูกันนะคือพี่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบรวมโทนสีใช่ไหมก็คือในร้านมันจะมีแบบสีดำสีแดง สีพาสเทลอะไรอย่างงี้นะคะ แต่วันนี้เป็นรวมนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่า 590 บาทในโหลนี้นะคะ จะได้อะไรบ้าง มาแกะกัน มาค่ะทุกคนเราจะมาเปิดผอบตาตันตันตัน มาแล้วคือแบบเห็นใน TikTok ว่าที่เขาจะพูดว่าแบบเก็บอันนี้เก็บอันนี้ไม่เก็บเดี๋ยวเราจะมาทำด้วยนะคะ ว่าอันไหนเก็บหรือว่าอันไหนจะแบบไปปล่อยต่ออะไรอย่างงี้อุ้ยแต่ว่าเห็นนะแบบสวยนะ ทุกคนเห็นแค่เห็นตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบดูเห็นปะ เห็นปะเนี่ย มาเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ เปิดมาเจออันนี้ โอ้โห อะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไรอ่ะ พวงกุญแจเหรอ เฮ้ย เครื่องประดับเอ๊ะอ๋อมันอาจจะเอาไปใส่ตรงเข็มขัดได้ตรงแบบตรงสายตรงกางเกงอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน นี่ คือตอนแรกน้องฟิล์มมันมองเป็นแบบพวงกุญแจห้อยกระโปรงกระเป๋าแต่จริงๆมันห้อยได้นะคะทุกคนหรือว่าเอามาทำเป็น accessory ตรงกางเกงก็ได้ เนี่ยตกแต่งได้ อันนี้นะคะแล้วก็มีห่วงให้อันนี้จะเป็นสีแบบแดงขาวนะคะทุกคนเป็นคิตตี้เอ้ยอันนี้เก็บค่ะเดี๋ยววางไว้ฝั่งนี้อันนี้คือของที่เก็บต่อมาอุ้ย อันนี้สำหรับน้องฟิวคือที่น้องฟิวว้าวคือเปิดมาแล้วเจอนี่ทุกคนมันเป็นเหมือนกิ๊บลายผีเสื้อ แล้วก็มีแบบเป็น feel เพชรนะคะทุกคนสีแดงๆใช่ไหมมันคือเพชรปะเนี่ย ตาดา อ่ะเดี๋ยวเราติดให้ดูติดปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยคือจริงๆอ่ะน้องฟิวชอบนะมันแบบมันจะเรียกไงอ่ะไม่ค่อยเห็นนะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีเงินเงินแดงๆนะคะทุกคนแล้วก็มีพงมีเพชรตามตรงเนี้ยเห็นปะเอ้ยอันนี้เก็บค่ะทุกคนชิ้นที่สองวางไว้ก่อนต่อมาคิตตี้อีกแล้วตาดา อันนี้เป็นกิฟต์นะคะทุกคนเป็นกิฟต์โบคิตตี้ แดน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  นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนติดปุ๊บจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ เอ้ยก็แอบเป็นสาวหวานอยู่คือน้องฟิวเป็นคนที่ชอบซานริโอนะคะแล้วก็ชอบคิตตี้มากเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเก็บค่ะชิ้นที่3ต่อมาเนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบบเป็นเส้นแล้วนะคะทุกคนดูอ้าวมาเส้นนี้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนไข่มุกเป็นลูกปัดนะคะทุกคนแล้วก็มีเป็นลายทานตะวัน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็ห้อยคอจะแบบโอ๊ยเผลอ test อยู่นะนี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคนแต่น้องฟิวอาจจะแบบยังไม่ถูกใจทานตะวันเท่าไหร่รู้สึกว่ามันแบบ มันแบบได้ยังไงคือน้องฟิวไม่ค่อยมีจิวเวลรี่ที่มันเป็นพวกทานตะวันนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบอาจจะยังไม่เข้ากับลุคตัวเองเพราะฉะนั้นขอยังไม่เก็บนะคะทุกคนไว้ก่อน ต่อมานี้น้องฟิวเห็นแล้วแบบรู้สึกว่ามันใช่อ่ะรู้สึกชอบอันนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเชือกเทียนนะคะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นปะ เดนคือเหมือนเขาแบบมันๆคือน้องฟิวเคยทำด้วยนะทุกคนแต่มันอยู่ในกระเป๋าตังค์ไม่รู้อยู่ไหนแหละเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนแบบถักแล้วก็มัดแล้วก็ร้อยนะคะแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางนะคะทุกคนจะเป็นหัวใจ แล้วก็เหมือนเขาจะมีเหมือนที่เกี่ยวให้นะคะทุกคนเคยแบบอยากเอาอะไรมาเกี่ยวเพิ่ม แต่ใส่แล้วมันน่าจะสวยไหม ขอดูก่อน ลอง เนี่ยใส่จะเป็นเอ้ยทุกคนอันนี้แล้วเข้ากับเสื้อวันนี้ด้วยนะมันจะแบบ feel chic ๆเล่นๆอะไรอย่างงี้อันนี้เก็บค่ะทุกคนไปต่อมาอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ กำไลไหม อันนี้เป็นเชือกเทียนเหมือนกันนะคะทุกคน เป็นแบบ2ชั้นอย่างเงี้ยเห็นปะเป็นแบบ2ชั้นใส่ปุ๊บก็จะเป็น feel นี้เดี๋ยวขอใส่เข้าไปก่อน ขอชึบขอชึบเนี่ยใส่ไปแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนโอ้ยแล้วมันมีแบบมีดงมีดาวอันนี้น่ารักมากเหมือนมันเป็นเซตคู่กับอันนี้เลยอะเห็นปะ มันเป็นเซตคู่กันเลยอะทุกคนเป็น feel เหมือนแบบให้โทนสีเหมือนสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วไหนพี่เขาบอกรวมสีน้องฟิวมองไปรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นสีแดงๆแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอันนี้นะคะมันเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นต้องเก็บทั้งคู่นะคะทุกคนใส่คู่กัน ต่อมา อันนี้ ต่างหูไข่มุกแล้วคือน้องฟิวก็เพิ่งใส่นะคะแต่ว่าเป็นอันเล็กกว่าอันนี้เก็บค่ะต่างหูไข่มุกเอ้ยถือว่า ได้ใช้ ต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นสร้อยทุกคนเป็นสร้อยกุหลาบเป็นแบบเป็นเบสสีทองนะคะใส่ปุ๊บจะเป็นยังไง อย่างนี้คือน้องฟิวว่าถ้าใส่แบบเนี้ยต้องใส่กับพวกชุดเดรสสีขาวนะคะก็อาจจะเข้าอ่ะดู เนี่ยเห็นไหมตุ้งติ้งเขาก็จะเป็นลายกุหลาบนะคะ เก็บละกันเผื่อได้ใส่กับอะไรชุดขาวๆรู้สึกว่ามันก็ดูแต่งตัวได้นะทุกคนแล้วแบบมันเป็นสีทองที่มีแดงตัดเป็นกุหลาบอะสวยเหมือนเป็น feel เหมือนอยู่ในเจ้าหญิงเบล ถูกต่อมาน้องฟิวเห็นอันนี้คืออะไร เอ๊ะ อ๋อ ตอนแรกตกใจเห็นเส้นขาวๆเปล่าๆนี่อันนี้คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นสร้อยคอนะคะเป็นเชือกสีขาวแล้วก็มีหัวใจ คือเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันไม่มีอะไรเห็นแค่เนี้ยตอนแรกเห็นแค่นี้ก็แบบใส่มาทำไมแต่ว่าอันนี้เขามีหัวใจนะคะทุกคนถือว่า เก็บค่ะ ตั้งแต่เปิดมาอันนี้ไม่เก็บอยู่อันเดียวต่อมาอันนี้ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนแบบ พวงกุญแจเชือกอะทุกคนอุ้ยอันนี้มันก็เหมือนเป็นเซตกับอันเมื่อกี้เลยนะเนี่ยเอาไปคล้องกับโทรศัพท์ได้นะคะเดี๋ยวน้องฟิวลองเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะห้อยอย่างเงี้ย เห็นปะเป็น มันจะห้อยอย่างเงี้ยตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งเอ้ยทุกคนอันนี้เก็บเดี๋ยวน้องฟิวเอาไปใช้เลยแต่รู้สึกว่ามันน่ารักมากนะคะออกแบบดีมันดูแบบไม่ได้รกไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะแบบเวลาเขาห้อยอะไรเงี้ยมันจะแบบ โอ๊ยหนักจังเลยเกะกะจังเลยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้หนักนะคะทุกคนแล้วคือมันสตาร์ฟได้มันไม่ได้แบบเหวี่ยงตามอย่างเงี้ย get ปะคือมันก็อยู่เฉยๆของมัน ถือว่าเก็บเอ้ยนี่น่ารักจังมันเหมือนมาเป็นเซตอะ ต่อมา อันนี้ <laughs> เป็นกำไลนะคะทุกคนเป็นกำไลแบบนี้ เป็นแบบเป็น feel วิบวับวิบวับนะคะเป็น feel เหมือนแบบ นี่มันเป็นดอกไม้เป็นเหมือนดอกทิวลิปนะคะทุกคนสีแดงอันนี้อาจจะยังไม่เก็บอาจจะยังไม่ใช่ทางน้องฟิวเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ต่อมาอันนี้อุ้ย เป็นต่างหูนะคะทุกคน มันอันเนี้ยโอเคนี่ ตาดาเป็นเหมือนลายน้องกระต่ายนะคะทุกคนสีทอง รู้สึกว่าแอบจะใหญ่ไปเห็นไหมแอบจะใหญ่ไปนะคะทุกคนแล้วมันเป็นสีทองอ่ะอันนี้ขอยังไม่เก็บนะคะทุกคนน้องเป็นเหมือนแบบหมีกระต่ายสักอย่างหนึ่ง ต่อมาอันนี้น้องฟิวเห็นแล้วแบบเผลอเอ๊ะว่ามันคืออะไร คืออะไรอ่ะอ๋อ ตาดา อุ้ยอันนี้น้องฟิวอยากได้เนี่ยเพิ่งบ่นกับแม่ไป นี่มันจะเป็นแบบว่าเป็นพวงกุญแจนะคะคล้องตรงกางเกงได้นะแล้วว่าแบบ ทำเป็นเอาไปห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะทุกคนจะเป็นโบแบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นเชอรี่ ตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นต่างหูแต่คือมันจะแบบทุกคนขอยืนนะเนี่ยมันจะห้อยตรงนี้ได้เห็นไหมตึ้ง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 อย่างนี้ได้ ถือว่าน่ารักนะคะทุกคนหรือว่าจะเอาไปแบบห้อยกระเป๋าได้อันนี้เก็บค่ะ ไป ต่อมาอู้ กำไลคือมันเป็นกำไลหรือว่ามันเป็นตรงข้อเท้าทุกคนเหมือนข้อเท้าให้เด็กเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เป็นสีทองนะคะแล้วก็จะมีเป็นหัวใจกับตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนดาวเสาร์เหรอใช่ไหมดาวเสาร์ที่มันมีหัวมีแหวนเนี่ยเป็นสีทองนะคะแต่น้องฟิวว่ามันเอาไปใส่ทำนู่นทำนี่ได้รู้สึกว่ามันแบบน้องฟิวไม่ค่อยมีกำไลที่มันเป็นทรงแบบเนี้ย ได้หุบได้นะคะอันนี้เก็บค่ะทุกคนไป คือตอนเนี้ยจะหมดแล้วเหลืออีกไม่เยอะนะคะเอาต่างหูให้หมดกันละกัน ว้ายต่างหูโบเหรอ นี่ทุกคนจะเป็นต่างหูโบตาดา แต่คือน้องฟิวเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ต่างหูสีทองนอกจากที่มันจะเป็นแบบเป็นทองห่วงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะใส่เพราะฉะนั้นนี้ขอยังไม่เก็บนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาแบบให้แม่ดู ต่อมา <laughs> เหลือกี่ชิ้นเนี่ย1 2เหลือ3ชิ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นกำไลก่อนอันนี้มันเหมือนสายมูเลยอะทุกคนมีเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ทุกคน ปี่เซียะอะไรสักอย่างที่มันเป็นเหมือนกำไลมงคลอะไรเงี้ยปี่เซียะแล้วก็มีเป็นถุงเงินถุงทองนะคะแบบนี้เมื่อก่อนน้องฟิวใส่ด้วยนะเคยเอามาขายด้วยเนี่ย เห็นไหมทุกคน จะเป็นอย่างเงี้ยมีปีทรงปีเสียนะคะอันนี้ยังไม่เก็บนะคะทุกคนอาจจะแบบใส่ในชีวิตประจำวันในวัย17ปีของน้องฟิวยังไม่ได้เท่าไหร่วางไว้ก่อน ต่อมาอันนี้ก็เป็นเหมือนลูกปัดคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าตรงจี้เขาอะมันจะเป็น feel แบบว่าดอกไม้กับดาวแบบนี้ อันนี้นะคะก็ขอยังไม่เก็บนะคะทุกคนขอไว้ก่อนต่อมาชิ้นสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะทุกคนจะเป็นอันนี้ เป็นเหมือนแบบว่าที่คล้องโทรศัพท์เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นพวงกุญแจก็ได้อันนี้สีแดงนะคะแล้วก็ข้างล่างอาจจะเป็นดาวนะคะทุกคนเป็นสีแดงเขียวอันนี้เก็บค่ะทุกคนเอ้ยถือว่าน่ารักนะคะแล้วก็คือ หมดโหลแล้วนะคะ590เดี๋ยวมานับกันว่าได้กี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ชิ้นนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองตีให้นะคะ19ชิ้นตกชิ้นละประมาณ30กว่าบาทก็ถือว่าได้นะทุกคนก็เป็นราคาเบสิกเขาที่แบบว่าเหมือนแบบตอนที่เราไปตามหาซื้ออะไรเงี้ยก็ประมาณ20-30นะคะทุกคนประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ขาดทุน ใช่แต่คือแบบว่าถ้าเราเลือกของอะไรเงี้ยมันก็590สำหรับน้องฟิวน้องฟิวว่ามันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบแต่ถือว่าวันเนี้ย สำหรับที่แกะมาก็มีของถูกใจน้องฟิวเยอะนะพวกอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบเป็นเซ็ตเข้ากันน่ารักมากนะคะทุกคนนั่นแหละถ้าใครอยากลองแกะน้องฟิวรู้สึกว่าช่วงนี้มันยังไม่ได้ฮิตแบบมันลดลงมาแล้วนะคะราคาก็น่าจะลดลงมาด้วยก็ลองไปหาตามแบบตามแอปอะไรอย่างงี้นะคะน่าจะมีขายสำหรับคนที่อยากลองแบบมาแกะโหลจุ่มนะคะทุกคนอันนี้ถือว่าเปิดประสบการณ์น้องฟิวเลยนะถือว่าเป็นโหลแรกที่จุ่มนะคะรู้สึกติดใจอาจจะมีโหล2โหล3ตามมานะคะทุกคนถ้าใครอยากดูน้องฟิวแกะก็เมนไว้ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าเราหาได้เนี่ยเราจะเอามาแกะให้ดูกันอีกนะคะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย